สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้มาปลูกผักกันค่ะ นี่ โอ้โห ผักจูเนียร์ <laughs> รอดไหมเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
Green cos สลัดเป็นสลัด green cos
สลัดกรีนคอส กินตั้งแต่ตอนเล็กๆนี่ไม่ได้เหรอ
ได้ แต่รอให้โตดีกว่านะ
อ๋อ ทำไมเว้นช่องห่างจัง
ก็เดี๋ยวเอาไว้พรวนดิน
อ๋อ เว้นช่องเอาไว้ห่างๆ เอาไว้พรวนดินเนาะ แล้วก็เดี๋ยวต้นมันก็จะโตอีกเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
นี่ เดี๋ยวพามาดูมือปลูก มือปลูกผัก นี่ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมือนะคะ แล้วก็จกลงไปกว้างๆ แล้วก็เอาก้าผักใส่นะคะ ก็กดดินให้แน่น นี่ แบบนี้ทำได้ไหมเอ่ย นี่ ดินที่เราใช้ปลูกนี่ก็คือดินที่เราหมักแล้วนะคะ หมักปุ๋ยมาแล้ว ปุ๋ยที่เราใช้ตอนนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ หมักใส่ดินไว้แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ รดน้ำไว้ทุกวันนะคะ เสร็จแล้วก็มาพรวนดินแล้วก็ปลูก เราใส่เราใส่ปุ๋ยขี้วัวเนี่ย ปุ๋ยคอกเนี่ยนะคะ แล้วก็รดน้ำไว้ทุกวันเนี่ย ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งที่เราหมักดินนะคะ แล้วเราถึงจะเอาต้นสลัดที่เราเพาะเอาไว้นะคะ มา มาปลูกลงใส่ ใช้เวลาอีกกี่วันคะกว่าจะได้กิน
นับจากนี้ไปสามสิบวัน
นับจากนี้ไปอีกสามสิบวันนะคะ ก็เริ่มทยอยกินได้แล้วงำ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 อันนี้ที่เราปลูกอยู่นี่นะคะ ก็คือเราจะปลูกแค่อย่างละนิดนะคะ ไม่เยอะ ถ้าสังเกตดูก็จะมีสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีแดง แล้วก็มีสีเขียวเข้มด้วย มี green oak ฮะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
green เขาเรียก
ไม่ใช่อ่าได้ green oak
มี green oak
อันและนี้เป็น
แล้วก็ red oak
green green cos
green cos
ไม่ใช่ red oak อันนั้นเป็นอะไรอะไรวะ red cos
red cos สีแดง
red oak ไม่ได้เพาะ
แล้วก็ green
green cos red cos แล้วก็ green oak
green cos red cos แล้วก็ green oak นะคะ มีมี kale มาด้วย แต่ว่าวันนี้ยังสงสัยยังไม่ได้ปลูก ก็คือระหว่างที่เราหมักดินที่จะเตรียมปลูกเนี่ย เราก็ไปเพาะเมล็ดรอนะคะ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักรอ แล้วก็ ก็เวลาใกล้เคียงกันนะคะ ก็เอามาลงดิน ทำสปริงเกอร์ไว้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ปลูกผักแบบนี้นะ ถ้ารดน้ำด้วยมือนี่จะดีกว่านะคะ เพราะมันควบคุมความแรงของน้ำได้ แล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เนี่ยแหละค่ะ ต้องสปริงเกอร์ บางก็สลับสลับกันไปเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำไม่เยอะ ทำแค่พอกินในครอบครัวนะคะ ก็สลับสลับกัน ที่เพิ่งเพาะเมล็ดอยู่ที่บ้านก็ยังมีนะคะ ก็คือทยอยกินทยอยได้ ได้ปลูกใหม่เรื่อยๆนะคะ ก็หมักดินรอไปเรื่อย โอเค เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเนี่ย ก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ รากเต็มเลย แต่ละต้นเนี่ย รากแข็งแรงนะคะ ดูสิ นี่ แอบรากแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เนี่ยต้นแดงๆอ่ะ สวยมากเลย
สวิตช์ชาร์จ
สวิตชาร์จ ต้นแดงๆ เดี๋ยวพอมันโตมานะ อุ้ย แดงแป๊ดอ่ะ สวย แค่เห็นก็แบบชอบแล้วอ่ะ นี่ นี่มือปลูกก็กำลังปลูกไป โอเค เดี๋ยวจะรีบไปช่วยกันปลูกก่อน เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว หกโมงเย็นเนาะ หกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะรีบไปปลูกผักก่อนนะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ ที่เรากินเราก็เลือกเอามาปลูกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย